สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวอีสานบ้านเลิงพาพี่น้องมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแลงครับ มื้อนี้ครับได้เมนูเด็ดอีกแล้วครับพี่น้อง เป็นปลาบู่ใหญ่ครับ ปลาบู่ใหญ่ตัวนี้ไปใส่เบ็ดมาได้ครับ คั่วเรียบร้อยครับพี่น้องตัวนี้ ประมาณโลกว่านี่แหละครับ ตัวใหญ่อยู่ ถืกเบ็ดครับพี่น้อง ไปใส่เบ็ดได้นี่ครับปลาบู่ใหญ่มื้อนี้สิเฮ็ดเมนูเด็ด คือนึ่งครับพี่น้อง นึ่งใส่ผักกินกับแจ่วบักพริกดิบครับ อ่านี่ปลาบู่ใหญ่เบิ่งผักเฮาครับ มีข่ามีบวบครับพี่น้องกะหล่ำ นี่ครับ หลายผักหลายอย่าง เป็นตาแซ่บครับเดี๋ยวนึ่งใส่ผักแล้วก็ ตำแจ่วบักพริกดิบ แจ่วบักพริกหยวกครับ มาเบิ่งกันว่าสิเฮ็ดแบบใดขั้นตอนแบบใด นึ่งแบบใดครับพี่น้องไปเบิ่งกัน มาอยู่มากินนำกันครับ เอา ครับบัดนี้เราเอา พริกหยวกเสียบไม้ มะเขือเทศหอมแดงกระเทียม พริกแดงครับ เอาไป เผาไฟก่อนไปจี่ก่อน สิมาตำแจ่วครับอันนี้ครับพี่น้อง ไปครับ
แตงโมอยู่นั่นลูก
ครับพี่น้อง พริกมาจี่ครับ จี่บักพริกหอมๆก่อนจั่งไปตำแจ่วครับ จั่งสิแซ่บครับ
ถังน้ำแข็งในบ้านเรามีน้ำไหม
ครับพี่น้อง ข่าตะไคร้ใบบักกูดรากผักชีครับรองไป แล้วก็ค่อยเอาปลาใส่ครับปลาเรา
มีแดงมานั่ง
ใส่เลยครับพี่น้อง
เออเอาโซดาเอาอันนั้นมาใส่ นะ โอ้ถ้ามันเป็นกดอันนั้นสิ แต่ถ้าไม่มีน้ำเอาน้ำใส่ในถังในบ้านนะ
ครับ
เอาน้ำแข็งใส่ พ่อถามแม่อยู่ว่าเรียนพิเศษตอนไหน แม่บอกว่าสิ้นเดือน ก็แบบประมาณสิงหา
อ่ะ นี่ครับ เอาปลาใส่เรียบร้อยแล้วครับบัดนี้เนื้อขาวๆ ตัวใหญ่ๆครับพี่น้องบัดนี้ก็เอาผักใส่เทิงครับ ผักเฮาเรียบร้อยแล้วนี่ครับ ผักหลายๆครับพี่น้องเบิ่งผัก
คุณจะมาสอนที่บ้านหรือว่าไป
แล้วก็เอาไปค้างไฟครับ เอาครับพี่น้อง นึ่งเตาถ่านครับ ค้างไฟเรียบร้อยแล้ว ก็ปิดฝาไว้ รอให้ปลาสุก ผักสุก ก็เสร็จเรียบร้อยครับบัดนี้
เอามากินหน่อยแดงโซดา
เราไปตำแจ่วครับ ไปตำแจ่วท่าครับ แจ่วบักพริกดิบ
มาแล้วมาเร็วอร่อย
ครับ จังหวะที่เราท่านึ่งปลาสุกครับพี่น้อง เรามาตำแจ่วครับ เอาพริกดิบเราจี่เรียบร้อยแล้วครับนี่
ว่าถูกพุ่งงานไทยขอกระได
จี่เรียบร้อย กระเทียมครับ หอมแดง
ใส่
พริกหยวกครับพี่น้อง เขือเทศครับพี่น้อง ตำครับ เอาอันนี้พอตำบักพริกแหลกแล้วครับพี่น้อง เราก็มาปรุงครับ ปรุงเลย ปรุงก็ใส่ปลาร้าครับพี่น้อง ปลาร้าตอน ปลาแดกตอนครับ ใส่ลงไป อืม ตอนปลาแดกครับ แล้วก็ใส่ผงชูรส ผงชูรสครับพี่น้อง ครับ แล้วก็บีบบักนาวใส่จักหน่อย เพิ่มความเปรี้ยวครับ
เพราะว่าตีนแม่พง รู้จักตีนพงไหม มันพอง เดินเยอะๆมีขายของทั้งวันวันนี้ตอนนั่งสายขาด
แล้วก็ใส่หอมใส่ครับพี่น้อง ผักหอมหอมเปรย์แล้วก็ซี่หอมครับ อ่า แล้วก็ยั่วใส่กันครับพี่น้อง ยั่วใส่กัน ครับ แจ่วพริกดิบ มีปลาแดกตอนพร้อม ซิมเบิ่งครับพี่น้อง อืม บ่นัวปานใดเอาปลาแดกใส่หน่อยครับ ให้มันใส่หน่อยครับพี่น้อง อืม โอเค เรียบร้อยครับพี่น้อง นัวแล้วบาดทีนี้ เอาเดี๋ยวรอ ครับ ตอนปลาแดกครับพี่น้อง เดี๋ยวรอปลาสุก ปลาสุกผักสุกกะกินได้ครับ มาอยู่มากินนำกันครับ เอาครับพี่น้อง นึ่งมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับ ครึ่งชั่วโมง เอาสุกแล้วครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ ผัก ผักบักหลายครับ เต็มซึ่งเลยครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวเบิ่งปลาครับ สุกไป นี่ปลาครับพี่น้อง ปลาก็สุกแล้วครับ ปลาสุกแล้วครับ เนื้อขาวๆ ปลาบู่ครับ เนื้อแน่นๆขาวๆครับ เอามาอยู่มากินนำกันครับพี่น้อง เอาเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง นึ่งปลาบู่ใหญ่ กับแจ่วบักพริกดิบ ลวกผัก ครับ ลวกผัก หลายอย่าง ข่าอ่อนก็มี แจ่วบักพริกดิบ ปลาแดกตอน โอ้ เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง มาอยู่มากินนำกันครับ เอา มากินข้าวนำกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในมื้อนี้ครับ หาอยู่หากินแนวใด เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแนวใดก็ติดตามเด้อครับ ช่องบ่าวอีสานบ้านเลิง สำหรับมื้อนี้บ่าวอีสานบ้านเลิงก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ